สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองป่ายทุกผู้ทุกคนสวัสดีซีช่างน้อยพาเพลินสวัสดีตอนแรกครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังพากันเร่งแพ็คกล่องครับผมแพ็คกล่องนะครับผมกล่องสุ่มแสงทองฟินแลนด์กล่องสุ่มเงินล้านพี่น้องตอนนี้ได้ประมาณ น่าจะ1,000 กว่ากล่องแล้วนะครับ แอดมินมาท่านนอนนะพี่น้องแอดมินยังไม่นอนนะครับแม่แอนก็ยังไม่นอนนะครับวันนี้ มานั่งหางเครื่องกับเร่งซอยกันพี่น้อง ตั้งแต่เช้าครับผม รับออเดอร์ตั้งแต่เมื่อคืนครับพี่น้องยังมาทำท่าเด็กนอนครับผม สร้างใหม่กับมาซอยรวมด้วยช่วยกันเสียอดรถเดียวนะครับผมก็มา ติ๊กก็มานะครับหลายคนเลยพี่น้อง น้องนางหางเครื่องมาช่วยกันนะครับ กำลังสั่งกล่องไม้มาพี่น้องกำลังสั่งกล่องใหม่มานะครับ กล่องบ่พอครับพี่น้องกล่องบ่พอ กล่องไม่พอสั่งเพิ่มนะครับอีก 3,000 กล่องนะครับ ด้านหน้ากำลังเซ็ตกล่องนะพี่น้อง ปังมากนะครับกล่องสุ่ม แม่แพรวกับพ่อบิ๊ก กล่องสุ่มหนึ่งกล่องของขวัญนะครับผม อลังการงานสร้างครับพี่น้อง แอดมินยังมาสั่นนอนเลยครับผม สุดยอดมาก เก็บภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งครับพี่น้อง ตอนนี้ได้ ไปแล้วล็อตหนึ่งครับผมล็อตหนึ่งคือส่งไปแล้วครับผมล็อตหนึ่ง อันนี้จะส่งล็อตพรุ่งนี้นะครับผมอีกพรุ่งนี้นะครับ ยกหายกหายกหาสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมโอ้ประธานนอดจากคนนี้นี่ครับผม ตั้งแต่เมื่อวานนะครับผม
แอดมินปิ้น
แอดมินปิ้นอยู่ครับพี่น้องแอดมินปิ้น
แอดมินป่วงน้ำเครื่องแล้วเครื่องก็จะตายแล้วเรามันเมื่อยแล้ว
พี่น้องพี่น้องรางวัลพี่น้องรางวัลนะครับ กล่องสุ่มนะครับกล่องสุ่ม นี่ครับอื่นจะได้ส่งพรุ่งนี้จะได้ส่งพรุ่งนี้นะครับ
โอ้ย มากันนะ เป็นอย่างก็จังถือกับปทุมธานี
นี่กำลังจับรางวัลใหญ่นะครับผมรางวัลใหญ่นะครับ
จับเนี่ย
ทุ่มท่านี่บ่ปาด แมนแมนแมน
จับถึง รางวัลใหญ่ส่วนมากอยู่แต่ภาคกลาง
รางวัลใหญ่ภาคกลางพี่น้องหมดเขียวที่15นะครับผมกล่องสุ่มห้องหมดเขียวที่15นะครับผม
รถนี่มีไอ
รถเดียวแม่
อันนี้รถที่สาม
รถ3แล้วใช่ไหมปาด
แม่รถนี้มีไอโฟนแอนดรอย
มีเพราะว่าสร้างมาแพ็กเอง พี่น้องละ ปังครับพี่น้องปังมากนะครับ ตอนนี้ โอ๊ต กำลังใส่ อะไรวิตามินตัวนี้
ผมนะครับ
วิตามินพี่น้อง วิตามินเสียโอ๊ตวิตามินกับคุ้มแล้วเห็นปะ
คุ้มแล้ว
ก็ละ500กว่าบาทเลยพี่น้องนี่
590
590นะครับผม
ตัวใจบาทต้องใจแค่
300 400 410กว่าบาท แค่กล่องเดียวก็คุ้มแล้วนะครับก็จะมีแก้วน้ำของนาริตะด้วยนะครับผมแล้วก็ได้รุ่นทองรุ่นเสื้อรุ่นกระเป๋ารุ่น iPhone รุ่น iPad มีโปรตีนด้วยนะครับผม เพราะโปรตีนก็คุ้มแล้วนะครับ นะครับพี่มาเก็บภาพบรรยากาศ การส่งกล่องสุ่มให้ FC ครับพี่น้อง อันนี้คือแพ็คเสร็จแล้วนะครับผม แพ็คเสร็จแล้วนะครับ อยู่ในกล่องทุกกล่องนี้มีรางวัลหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวแต่เอาไล่ซื้อมาติดติดติดครับพี่น้อง ติดติดติดกล่องนะครับผมรวมด้วยช่วยกัน สำหรับเขากามาพี่น้องสำหรับมาส่งใบ
แต่ละชุด300กล่องให้300กล่องมีรางวัลอยู่46รางวัล
ปาดโอ้ยคุ้มพาคุ้มเนี่ย
ไล่ไปจากรางวัลใหญ่ก็คือ iPad iPhone ไล่ลงไปเลยแล้วก็พวกไอ้
แมนแมน
Realme 41 โทรศัพท์นะแล้วก็ทองแล้วก็เสื้ออะไรเยอะแยะมาก
แมน แล้วก็เสื้อ โอ้ยเพียบเพียบพี่น้อง
46รางวัล
แมนตลอดตลอดตลอดเนาะ
อยู่ใน 300ล็อตนะคือ300กล่องคือ1ล็อต
คุ้มมากพี่น้องคุ้มมาก บอกยังไงเพิ่น
นี่คือเรา เลี้ยง
บอกออกกำไรเลยคืนความสุขให้พี่น้องประชาชนนะผม
เนี่ยครับคืนกำไร
เนื่องในวันเกิดของแม่แพรวด้วยนะครับผม เนี่ยวันเกิดของแม่แพรววันเกิดของพ่อบิ๊กด้วยนะครับ เพิ่นบอกออกกำไรเลยพี่น้อง คืนทุนให้ FC ครับผมเฉพาะวิตามินกับแก้วคุ้มแล้วนะเสียละ
คุ้มครั้งแล้วครับ
แล้วก็ยังไม่ได้รุ่นท่อง iPad iPhone อีกพี่น้อง
รุ่นอีกบ้านห้องเทิงโอ้หลาย
แมน
พี่น้องเอ้ยมีอะไร
สุดยอดสุดยอด
ยังไงเข้าบุงเข้าแบ่งเยอะ แยะ
power bank ก็มีนะครับผม ครับกำลังจับรางวัลติดครับพี่น้อง
ไม่ได้
ครับผม
เพจมั้ง รอชมรอชม
เลิศเลิศเลิศ
รอดูผมไม่ได้ไปเรียนนะน่าจะเฮ้ยใส่มอไซค์มาเฮ้ย
เนื่องในวันเดือนเกิด แมนแมนยินรางสละ
มอไซค์ที่กุญแจใส่รถนะก็ลองนะผู้ใดใดก็มาเอา
แมนแต่ติดต่อว่าออกแล้วคือจังไหนละโอเค เลิศมากเลิศมาก พี่น้องนะ เต็มเนี่ยครับผม ฝนกำลังสีมากครับพี่น้องฝนกำลังจะบานนะครับ
ช่วยกันเนาะสองไม้สองมือช่วยกันครับ
ฝนกำลังมารวมด้วยช่วยกัน กะทิลุยหันแล้วพี่น้องมันนี้
ช่วยกันช่วยกัน
สร้างหน่อยเย็บผ้าแล้วก็เลยมาลุยซอยหมูครับผมตอนนั้นมาส่งใบ
ช่างน้อยก็มีงานประจำของช่างน้อยเลย
แม่เย็บผ้าแล้วก็มาเล่งซอยหมูอย่างนี้ข่าวว่าเอ็ดมินมาท่านนอกจากคน <laughs> ตั้งแต่เมื่อคืนแอดมินตั้งแต่เมื่อคืนพี่น้องอีหลีเพราะว่าเมื่อคืน
โอ้ยห้องมาซอยท่านเจ้าเลย
บอดแพ้วไล่สดเนาะ
ต้อง4-5 โมงนะ
ออเลอร์บึ้มเขาพี่น้องตอนแรกก็ฟ้าเหยียบงานด่วนก็เลยมาเล่งติดซอยกันครับผมมื้ออื่นก็สิมาเล่งซอยกันครับพี่น้องช่วงบ่ายที่เก่าน่ะ
ช่วยกันเนาะ
แม่ร่วมด้วยกันทีมงานแสงทองฟินแลนด์เฮา ปังมาก ของนั่งหางเครื่องกับมาซอยติดกองแพ็กกองซอยได้ครับผมน้องหางเครื่องเฮา
การช่วยกันเราอยู่
นี่ครับ หลุดเด้อพี่น้องเด้อ FC ท่านใด F กล่องสุ่มกล่องของขวัญแม่แพรวไปก็รอรุ่นที่บ้านเลยพี่น้อง ตอนนี้พรุ่งนี้นะครับล็อตนี้จะได้ส่งครับผมเนี่ยอื่นจะล็อตนี้จะได้ส่งครับพี่น้องอื่น มี iPhone แล้วก็ iPhone แล้วก็อันนั้นนะ Android มีสองเครื่องเพราะว่าช่างน้อยเป็นคนแพ็คเองแมนแมนเรียวมีเรียวมีพี่น้อง
เดี๋ยวมี 41
iPhone 11 iPhone 11 64 กิกแล้วก็เรียวมีครับผม ช่างน้อยเป็นคนแพ็คเองนะครับ เราหลุดนะพี่น้องเด้อ
การซุ่มก็คือ ถ้าหลักการซุ่มก็คือ300ก็คือหยิบขึ้นมา
แมน
โคเล่โคเล่โคเล่หยิบขึ้นมา
300กล่องจะมีรางวัลอยู่ที่46กล่องบอกโอ้ปังหักปังเนี่ย อันนี้คือเอาบริรุ่นเลยพี่น้องคือได้แน่ๆนะครับผม วิตามินได้แน่ๆนะครับวิตามินกับอันแนวใส่น้ำพี่น้องได้แน่ๆครับผมปังมากนะครับ ไม่เอากำไรเลยครับผมคืนทุน FC เนื่องในวันเดือนเกิดของแม่แพรวนะครับผม เลิศมากวิตามินนะครับเครื่องดื่มวิตามิน เก็บภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้ง
มาหน่อยเขาทายให้
จ้า
มาทายให้ไปยกร่างโปรตีนให้แน่
หยัง โอ้
<laughs>
ให้
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวทายให้หน่อย 3 กล่อง เหมือนเดิม
โอเคครับ เก็บภาพบรรยากาศให้เที่ยวนะ
จ้าจ้าภาพสวยๆ อุ้ย อิหยัง
มันหลุดย้อนบ่
ว้าย ล่าสุดจ้า3 กล่องเอายกมาเลย
ขนาดยกกล้องเดียวด้วยเนี่ย
เอาเป็นล็อตๆไปเนาะ
อันนี้มันเป็นเหล็ก
จะได้ไม่งง
ดีป่ะ
สี่ลังมาเลย
จูบในตะเกะ
มัน 3 กว่า
จูบในตะขวด
นะ
จูบตะขวด
จุ๊บจุ๊บอ่ะ ร่วมแรงแข็งขันนะคะ
รวบด้วยไอ้เอมิติเลยเอมิติรับเลย
<laughs> ล่าสุดขึ้นนั่งทั้งเก้าอี้แล้ว
เออเรื่องเอาล่องไว้หรือว่าง เรื่องเอาล่องไว้หรือว่าง เรื่องเอาล่องไว้
ไหนล่ะไปติดไล่ซื้อซอยแม่แอนเด้อ อันไปของน้ำไหมลูก
บ้าไปกินเนี่ยไปหาแนวกิน
อะ ห้องน้ำนั่นไง อ่ะ ไปเลย
ของน้ำเท่ามัน
<laughs>
โอเคพี่น้องแล้วพี่น้อง กันนาทีแล้ว โอเคพอดีปิดคลิปเลยพี่ดิง
เฮ็ดตัวทำนี่เร็วๆหน่อย เร็วหน่อยปิดให้ เอาโหลดได้โหลดมา
โอเคปิดคลิปไปเลยแล้วเก่าเลยที่ปิดคลิปเราเด้อ ตะเก้าหนึ่งกับคุ้มแล้วพี่น้อง500 กว่าบาทแล้ว
ใช่ค่ะ590ค่าส่งอีก50เป็น
ยังไหนรุ่นรางวัลบอกเล่น
640 บาทแล้วนะคะ แถมแก้วน้องนาริตาอีก
449 บาท
ผู้ใดว่าบ่คุ้มเอามาถ่ายลงค่ะไผว่าบ่คุ้ม
อันนี้ก็500 590 บาทแล้ว
<laughs> จ้ะ
คุ้มกันคุ้มแล้ว
คุ้มเกินคุ้มมากแล้วนะคะ และรอลุ้น iPhone แล้วก็โทรศัพท์มือถือนะคะในเครื่องในกล่องอีกด้วยนะคะ ไม่เข้มข้นเราไม่นอน แอดมินเราก็ไม่นอน
แอดนี่มันจะนอนตก
<laughs> จ้า ว่าบ่ได้นอนก็ได้ร้อยงีบอยู่ดอกจัก3 ชั่วโมงอยู่
เออทำรอดเลยทำรอดเลย
จ้า
ทำรอดเลย
ปิดคลิปเลยปิดคลิปเลย โอเคพี่น้องวันนี้ก็สิขอจบคลิปไปแค่เท่านี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิแพ็คซอยกันเห็นแล้ววันนี้ครับผมแล้วพบกันคลิปหน้านะครับเนาะก็ถ้าเดี๋ยวขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ นู่นเลยเจอกันพี่น้อง